ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตกันนิดนึงนะครับกับการ patch อัปเดตนะครับเพื่อนๆวันที่สองกรกฎาคมสองห้าหกสี่ซึ่งเป็นวันนี้นี่เองนะครับนั่งรอมาประมาณสามชั่วโมงตั้งแต่ปิดการช่วงเช้าไปนะครับตอนนี้ก็ประมาณสามชั่วโมงกว่าแล้ว นะครับเกมก็เปิดแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับสำหรับที่ยังไม่ได้เข้ามาดูกันนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับนี่ครับสิ่งที่เรารอคอยกันมานะครับเพื่อนๆข้อหนึ่งเลยนะครับหัวข้อที่หนึ่งเลยครับเพิ่มเลเวลตัวละครนะครับเป็นสี่สิบห้าเพื่อนๆมาแล้วครับสี่สิบห้านะ มาแล้วตัวแดงๆต้องมาแล้วเพื่อนๆนะครับสองคือระบบมอเตอร์โชว์นะเพื่อนๆนะครับระบบมอเตอร์โชว์นะครับแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยต้องมีการรอประกาศ ก็อาจจะประมาณว่าจัดกิจกรรมโชว์ได้เมื่อไหร่ถึงจะส่งเข้าไปประกวดอะไรกันประมาณนี้เนาะ คร่าวๆนะครับเพื่อนๆนะครับสามคือรถสองคันนะครับเพื่อนล็อกสตาร์ครับนี่ล็อกสตาร์คือคันนี้นะครับอยู่ในโหมดสปอร์ตนะเพื่อนๆนะนี่ครับคันนี้ครับล็อกสตาร์โหมดสปอร์ตนะครับก็คล้ายๆกับพวกรถคุณปู่นี่แหละนะประมาณนี้นะครับส่วนคันที่สองก็จะเป็นโลกิถ้าผมอ่านไม่ผิดนะนะครับโลกิ exotic นะครับเพื่อนๆนี่ ประมาณนี้ครับหล่อหล่อเลยนะคันนี้หล่อเลยนะเออสี่คือชุดแต่งนะครับชุดแต่งตัวนี้จะเป็น อ่าเป็นเซตดีกว่าเป็นเป็นชิ้นส่วนดีกว่าสำหรับบิงโกแล้วกันนะครับคุณปู่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถคุณปู่รถโบราณนี่แหละ นะ นะครับเนี่ยจากตัวไหนบ้างก็อยู่ในนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวยังไงผมก็จะบอกคร่าวๆก่อนนะ นะเป็นเซตนะครับคนนะบิงโกเซตคนนะการของรถคุณปู่นะครับ นะครับที่สำคัญคือตรงเนี้ยเนี่ยโบนัสเซตอะเพื่อนๆนะครับ torque ห้าสิบครับ บูส booster power สามสิบห้านะครับ max เอช พี ยี่สิบ max อาร์ พี เอ็ม ยี่สิบ แล้วก็ boost overdrive ยี่สิบห้า ถือว่าแรงเลยนะสำหรับผมนี่คือถือว่าแรงสำหรับรถคุณปู่เนี่ยนะรถโบราณอย่างเงี้ยนะ โอเคเลยนะครับ อันดับห้านะครับเพิ่มไอเทมนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดรวมเลยว่าอันดับห้ากับอันดับหกเนี่ยนะครับพูดรวมคือไอเทมที่เพิ่มมาคือเป็นใบคูณแล้วกันเข้าใจง่ายๆคือใบคูณคนกับใบคูณรถนะครับ สองจุดห้า นะครับลงร้านค้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็คงมีนะครับคนดึงมาขายเป็นเงิน เอ็ม กันนะครับแต่เดี๋ยวต้องไปดูราคากันข้างในเกมอีกทีนะว่าเท่าไหร่นะครับตรงนี้ ส่วนอันดับเจ็ดนะครับการแข่งขัน แอล อี นะครับตัวนี้คือปรับเวลาใหม่นะใช่ไหม อ่าเวลาปรับเวลาปรับอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่แข่ง แอล อี น่าจะเข้าใจกันอยู่นะตรงนี้นะครับส่วนอันดับแปดนะครับผมพูดรวมๆเลยว่าเป็นพวกแคปซูลนะแคปซูลเกี่ยวกับพวกโปลิสนะอันดับแปดเนี่ยแคปซูลนะครับปรับใหม่พวกติดหลังคาไซเรนล้อแม็กอะไรประมาณนี้ลายล้ออะไรต่างๆนะครับเก้าก็คือแคปซูลเหมือนกันนะครับแคปซูลแต่ละชนิดนะครับนะแปด เก้าเนี่ยคือระบบแคปซูลนะครับ ปรับใหม่ นะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆนะเพื่อน ส่วนอันดับสิบนี่คือกิจกรรมเนี่ย level up เมื่อผู้เล่น level up ตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า มันกลับมาแล้วเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครจำได้หรือใครยังทันอยู่ช่วงเปิดเซิร์ฟใหม่ๆนะ ที่เป็นเลเวลลูกไก่กันเนี่ยหนึ่งขึ้นมาจนถึง สามสิบห้า ยังมีแจกอยู่นะ ถ้าใครยังทันนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็คือทันนะ แล้วก็จะหายไปช่วงหนึ่งช่วง สามสิบห้า จนถึง สี่สิบ เนี่ยคือ อ่าจะไม่ได้เงินเลนนะครับ จะไม่ได้เงินเลน นะ ตอนแรกๆจะได้อยู่นะครับ ผมก็ทันนะครับ ส่วนใครที่มาหลังๆอาจจะยังไม่ทันนะครับ เวลาอัพปุ๊บแต่ละเวลเนี่ยเราก็จะได้เงินนะครับ หลักหมื่นหลักแสนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ตอนนี้คือ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า น่ะมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ที่แจ้งมาคือมีแล้วนะครับนะ สี่สิบเอ็ด คือได้เงินแน่นอนนะครับ ได้เท่าไหร่ค่อยไปลุ้นกันอีกทีนะเพื่อนๆ โอเคนะ อ่า แล้วก็มันมีมันมีตรงเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยข้อสิบเนี่ยเนี่ยก็คือไอตัว level up เนี่ยนะครับ กิจกรรมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ นั่นหมายความว่าอาจจะย้อนกลับไปเหมือนช่วงแรกที่ผมบอกว่า หนึ่งถึงสามสิบห้า ยังได้เงินอยู่ หลังจาก สามสิบห้า มา สี่สิบเอ็ด คือตัดไปไม่มีนะครับ นั่นหมายความว่าไอไอไอสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า เนี่ย ช่วงแรกๆอ่ะถ้าใครเวลทันได้เงินแน่นอนนะครับ แต่อาจจะกำกำหนดเวลาหรือเปล่านะครับ กี่วันกี่เดือน นะครับ ถึงจะตัดเรื่องเงินเลนออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆรีบเลยนะครับ ใครที่รู้แล้วรีบเวลไว้ก่อนนะครับ ได้เงินก่อนนะเพื่อนๆนะครับ ส่วนอันดับ สิบเอ็ด นะครับ เป็นชุดแต่ง ชุดแต่ง ไอ้คำว่าชุดแต่งผมใช้เป็นชิ้นส่วนแล้วกันนะ เพราะว่าเนี่ยไปวิ่งมาก็ต้องมาบิงโกใช่ไหมมันคือชิ้นส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบบิงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมนะครับ ก็ของของของล็อกสตาร์นะไอ้คือไอ้รถใหม่อ่ะไอ้รถคุณปู่อ่ะรถโบราณใหม่ๆอ่ะหน้ายาวๆหน่อยนะนะครับนะ เพิ่มนะครับชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ก็วิ่งก็ประมาณนี้นะครับ สี่ห้าตัวตรงนี้แหละ ห้าหกตัวนี้แหละนะครับเพื่อนๆ อันดับที่สอง ตารางกิจกรรมนะครับเพื่อนๆวันจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะก็โบนัสประจำวันเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะเพื่อนๆเปลี่ยนเวลาใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่บอกในเวลาแล้วกันนะเพื่อนๆคอยดูกันในตัวเกมแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ on เฉพาะช่วงโบนัสช่วงนู่นช่วงนี้ช่วง extreme อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนเวลาใหม่จำเวลาใหม่ไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนอันดับ สิบสาม ครับไปกันเร็วนิดนึงนะครับ ปรับตารางกิจกรรมภายในเกมใหม่ สิบสอง สิบสาม ก็คือเนี่ยแหละเวลานี่แหละที่บอกไปหัวข้อที่แล้วนะครับ สิบสี่ ครับนำรถออกจากตู้รถอันเนี้ยคอใช่ไหมออกจากตู้แคปซูลหมายความว่า ก่อนหน้านี้ที่เราเปิดแคปซูลรถตัวเนี้ยได้กันเนี่ยได้กุญแจได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม เอาออกแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ตัดไปแล้ว สิบห้า ครับเพิ่ม quest skill นะครับอ๋อตัวนี้คือ quest อ่าเอาเข้าใจง่ายๆแล้วกัน น่าจะเป็น quest ปลดล็อก ถูกไหมสามร้อยหกสิบอ่ะ นะครับวิ่งแจวูวิ่งซิสเตอร์อะไรพวกเนี้ยหูซุงฮวาเนี่ยเป็น quest ปลดนะครับ นะครับ เมื่อทำภารกิจสำเร็จจะได้รับรางวัลซึ่งทำให้ความเร็วสูงสุดเป็น สามร้อยแปดสิบ อ่าถูกต้องแล้วเพื่อนๆ quest ปลด สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้เองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แค่นี้นะครับ แต่จริงๆผมหวังไว้นะ หวังไว้ว่าเลเวล สี่สิบห้า มาลดตำนานจะเข้า พวกแพนทิโออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่เข้า โอ้เสียดายจริงๆเลยเชียว ก็แค่นี้แล้วกันเพื่อนๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ยังไงก็ติดตามกันดูในตัวเกมกันอีกทีนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับ